เจ็บมองนี่มเมนูขาดไปเจ็บแบบพวัมเป็นอย่างไะมัน่าจะอีอย่างพวกหาง,งาเางนินเทาอยู่ไหนนี่คิดกับเท้าเบิรเงินเรือใบเดียวฮ่า <laughs> <laughs> ่เรือเดียวงเงินตัวเองนี <laughs> ใส่กับห er ัวเขาบอกว่าเงินจะอยู่นานเมนเตมันเตบอแหทุกคนแล้คือมันมาจากใจมากวดกระเป๋าโอ้เจอเงินของมันเราเองกูได้อยากเบิ่งมานจะเอาเบิมันอยู่ด้นแล้วได้นี้อยู่กับนีกตั้งปีกว่าแล้วไม่ได้เอาไปใช้ที่ไหนแล้วเก็บไว เม็ขอเาไปยังเวลาอยู่กำลังส,สนี่สังมาลายหฮงเพราะว่าแบบมันต้องใส่ตลอดเวลาเลยสังมาลายมันืมันมาจากใจมีเม็ดเต็งนแเม็ดบโนกระเป๋ก็มีมียางรัดผมสวยมากใครอยา mọi người làm món lắm kéo lúc bây giờ cái món